สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะมาพบกับรายการอโรคยาสาราสุข รายการที่ท่านผู้ชมจะติดตามแล้วได้รับความรู้แล้วใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ วันนี้เราจัดรายการกับหมอแก้มหอมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมคงได้ติดตามเรื่องราวของคุณหมอแก้มหอมมาตลอดเวลาประมาณสักหนึ่งเดือนนะคะ ที่มาเป็นวิทยากรประจำสถานีของเรานะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณยุอยากให้ท่านผู้ชมมีความรู้นะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนั่นคือร่างกายเราเนี่ยค่ะท่านผู้ชมเคยรู้ไหมคะว่าร่างกายเราเนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรที่สำคัญบ้าง และส่วนประกอบส่วนไหนหรืออวัยวะส่วนไหนของเราเนี่ยค่ะที่มันทำให้เราเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วเราจะควรดูแลอวัยวะต่างๆของร่างกายเราอย่างไรนะคะ วันนี้นะคะคุณหมอจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังท่านผู้ชมฟังดีๆ แล้วก็คิดตามไปนะคะว่าสิ่งที่คุณหมอกำลังจะมาเล่าเนี่ยค่ะเพื่อให้ความรู้กับประชาชนเนี่ยนะคะว่าร่างกายเราถ้าเราเปรียบเทียบร่างกายเราจะเหมือนต้นไม้ เหมือนรถยนต์ หรือว่าเราจะเหมือนกับสัตว์บางประเภทเช่นหมูนะคะคุณหมอคะมนุษย์เราเนี่ยร่างกายเราเปรียบเหมือนอะไรดูสิคะ
ค่ะ ร่างกายเหรอคะ
อ่า
คุณยุเคยได้ยินคำว่าน้ำหยดลงบนหิน
อ่า
ทุกวัน หินยังกร่อน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขนาดหิน ยังยังกร่อนยังยังผุพังนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ร่างกายมนุษย์คนเราก็เป็นเนื้อหนังมังสานะคะ
ค่ะ
ต้นไม้การเจริญเติบโตต้นไม้ที่จะสวยงามเจริญเติบโต
ค่ะ
ออกลูกออกผลก็ต้องมีการรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยร่างกายมนุษย์เหมือนกันค่ะไม่มีใครที่จะยิ่งมีอายุเยอะขึ้นหรือว่ายิ่งแก่ยิ่งแก่ยิ่งสวยได้นะเหมือนคุณยุนะคะยายสวยวันสวยคืนได้แต่ว่า
ค่ะ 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 อ๋อ จะหกสิบแล้วนะเนี่ย
แต่ว่าความแข็งแรงของร่างกายเนี่ยก็เหมือนกันเราก็ต้องบำรุง
ค่ะ
เพื่อจะทำให้ร่างกายที่เราเราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยมีความคงทนแข็งแรง
ค่ะ
ต้านทานต่อโรคได้ดีที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
ที่ท่านผู้ชมฟังนะคะว่าเดี๋ยวคุณจะถามแทนท่านผู้ชมนะคะวันนี้เราเรียนต้องเรียนวิชา สุขภาพด้วยกันนะคะว่าอยากให้ท่านผู้ชมรู้ว่า ในร่างกายของเราเนี่ยค่ะก่อนที่จะถึงความเสื่อมเนี่ยนะคะร่างกายเรามีอวัยวะอะไรบ้างที่สำคัญ ที่เราควรรู้มันแล้วเราควรจะดูแลมันเหมือนรถยนต์เนี่ยค่ะรถยนต์เนี่ยมันจะมีหัวเทียนมันจะมีแบตเตอรี่มันจะมีสายส่งน้ำมันที่ทำให้เคลื่อนไปได้คนเราคะคุณหมอคะอะไรที่เป็นอวัยวะสำคัญในร่างกายเราที่ประชาชนต้องดูแลมันแล้วถ้ามันเกิดความเสื่อมมันได้ส่งอาการออกมาให้เราเห็นไหมอ่า
ค่ะจริงๆแล้วถามว่าอวัยวะไหนทุกอย่างก็มีความสำคัญเหมือนกันหมดนะคะแต่ว่าเราจะพูดถึงความคงทนถาวรแล้วก็การรับต่อ
ค่ะค่ะ
ต่อเชื้อโรคนะคะการรับต่อการที่จะทำให้ระบบอื่นๆร่างกายเนี่ยทำงาน
ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าเราพูดถึงในวงการเนี่ยการดูแลสุขภาพรวมทั้งการที่เราจะต้องใส่ใจเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะเป็นอวัยวะที่อยู่ภายใน เพราะอยู่ภายนอกอย่างหน้าเราเราก็ล้างหน้าทุกวันใช่ไหมคะตื่นเช้ามาล้างหน้าอาบน้ำอะไรทุกวัน
อืม อ่า
เพราะว่าเป็นอวัยวะที่อยู่ภายนอกเล็บ
ค่ะ ที่เราเห็นได้
ใช่เราก็ต้องตัดเล็บใช่ไหมคะแต่ว่าอวัยวะข้างในเนี่ยพอเรามองไม่เห็นเนี่ยเราก็จะลืมที่จะใส่ใจที่จะดูแล
อ่า ค่ะ
ทั้งๆที่อวัยวะข้างในก็เป็นอวัยวะที่ทำงานหนักไม่น้อยกว่าข้างนอกเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ข้างนอกเนี่ยยังเวลาเราหลับหรือว่านั่งพักอย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้พักผ่อนได้รีแลกซ์เขาแต่ว่าข้างในเนี่ยเขาไม่ได้พักผ่อนถึงแม้เราจะนอนหลับนะคะข้างในยังต้องทำงาน
อืม ค่ะ ค่ะ
เลือดยังต้องหมุนเวียนนะคะหัวใจยังต้องปั๊มนะคะ
อ่า ค่ะ
ไตตับนะคะไตก็ฟอกเลือดตับก็ต้องช่วยในการขจัดสารพิษออกแม้กระทั่งเราหลับ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าถามว่าจริงๆแล้วอยากจะให้หันกลับมาดูอวัยวะที่อยู่ภายในอะค่ะ
อืมค่ะท่านผู้ชมพอจะทราบนะคะ เราเนี่ยทาครีมที่หน้าก็ได้ถ้าเราอยากให้หน้าเราเต่งตึงเราไปฉีดโบท็อกซ์คีโมแล้วก็แล้วแต่ก็เป็นคนทำได้หมดเลยแต่ว่าเวลาอวัยวะภายในเนี่ยซึ่งเรามองไม่เห็นท่านผู้ชมทานอาหารเข้าไปก็ไม่รู้เลยว่าเอ๊ะตอนเราทานไปแล้วเนี่ยมันไปยังไง
อือฮึ
มันไปทางไหนหรือเรากินไปแล้วเนี่ยมันไปส่งผลกับอวัยวะส่วนไหนเนี่ยท่านผู้ชมก็ไม่เคยมีความรู้ก็คือเลือกกินไปเรื่อยๆฉันชอบกินอะไรฉันก็กินไปท่านผู้ชมไม่เคยรู้ว่าเมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะการกินที่ไม่ถูกลักษณะเนี่ยไปส่งผลอะไรบ้างกับอวัยวะภายในที่เกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งที่เวลาเรา
ค่ะ
เอ่อเขาบอกนาฬิกาชีวิตเนี่ยนะคะถ้าเราไม่นอนเขาบอกว่าต้องนอนกี่ทุ่มคะ
ใน standard ทั่วไปที่เราจะได้ยินนะคะในการดูแลสุขภาพก็จะบอกว่าให้เรานอนสิบโมง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ สี่ทุ่มใช่ไหมคะเมืองไทยเราเรียกสี่ทุ่มแต่ต่างชาติก็จะงงสี่ทุ่มสิบโมงหรือว่ายี่สิบสองนาฬิกานะคะจนถึงหกโมงเช้า
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าใครทำได้อย่างนั้นบ้าง
อืม
ท่านผู้ชมทำอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
โอ้โห
คุณยุทธทำอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
เออไม่ได้เลยค่ะ นี่พอถ้าพอเราทำไม่ได้ค่ะคือคือถ้าเป็นธรรมชาติแบบว่าเราควรจะต้องนอนตั้งแต่สี่ทุ่มเพราะว่าหลังสี่ทุ่มไปแล้วเนี่ยอวัยวะภายในใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เขาจะพักหรือเขาทำงานคะ
เขาจะต้องพักค่ะเขาจะต้องพัก
อ่าเขาต้องหยุดเหมือนกัน
ใช่ฉัน
คือหยุดในการเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยพอตื่นเช้ามาหกโมงเช้าเมื่อกี้คุณหมอบอกว่า หกโมงเช้าท่านผู้ชมเราตื่นขึ้นมาแล้วก็เริ่มกินอาหารเราเริ่มทำกิจวัตรประจำวันพอสี่ทุ่มเนี่ยเขาควรจะพัก
ใช่ค่ะต้องพักค่ะ
นะคะ ถ้าคุณยุ้ยจะเปรียบเทียบยกให้ให้ท่านผู้ชมเห็นจะถามคุณหมอนะคะว่ามันเหมือนรถยนต์คือวันนี้เช้าขึ้นมาเราสตาร์ทปุ๊บรถยนต์ก็จะขับแล้วพาเราไปทั้งวันเลยแล้วถ้าเราใช้รถยนต์เนี่ย รถตอนเย็นเราเราหยุดรถละหกโมงเย็นทุ่มเราเข้าบ้านเครื่องยนต์ก็ยังได้พักแต่ถ้าร่างกายเราเนี่ยถ้าไม่พักเหมือนที่คุณหมอบอกเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นคะ
ก็คือการที่ร่างกายจะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะแล้วก็เซลล์ของเราต่างๆเนี่ยก็จะมีวันหมดอายุเหมือนกันนะคะเซลล์ทุกเซลล์ที่จะต้องเอ่อต้องมีการเปลี่ยนถ่ายเซลล์นะคะแล้วก็
ค่ะ
การฟื้นฟูนะคะฟื้นฟูฟื้นฟื้นกำลัง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็จะทำในช่วงที่เราพักค่ะ
คุณหมอคะเซลล์ของร่างกายแล้วนะคะมันก็จะประกอบด้วยทุกส่วนมัน
ค่ะ
คือทุกอย่างในร่างกายเราประกอบด้วยเซลล์เป็นล้านๆเป็นเป็นสิบล้านล้านนะคะ
ค่ะเป็นหมื่นหมื่นล้านเลยค่ะ
ถามว่าเอาง่ายๆก่อนนะคะว่าอวัยวะของเซลล์แต่ละส่วนเนี่ยเขามีอายุไม่เท่ากันไหมคะ
ไม่เท่ากันค่ะ
เช่นผิวหนังเช่นตับเช่นพวกนี้ไม่เท่ากันเลยใช่ไหมคะ
ไม่เท่ากันค่ะเอาเอาง่ายๆเล็กๆก็คืออย่างหนังกำพร้าหรือว่า
อ๋อมันแตกต่าง ค่ะ
dead cell ข้างนอกเนี่ยผิวเราจะเปลี่ยนทุกสามวันนะคะ
ค่ะ
ทุกสามวันเนี่ยเซลล์ผิวเราจะเปลี่ยนจะมีเซลล์ใหม่นะคะเซลล์เม็ดเลือดแดงโดยปกติจะมีอายุอยู่หกสิบวัน
ค่ะ
นะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้คงไม่ถึงกันแล้วค่ะเพราะว่าเซลล์มันก็จะเสื่อมก็จะจะตายก่อนนะคะ
ค่ะ เพราะ ค่ะท่านผู้ชมคง เบรกเนี้ยท่านผู้ชมคุณยุจะถามคุณหมออย่างช้าๆเพื่อทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเรียนรู้ไปพร้อมๆคุณยุนะคะว่าอวัยวะร่างกายเราเนี่ยมันมีอายุมันมีความเสื่อมมันเหมือนมนุษย์นะคะคนเราไม่เคยอยู่ถึง ไม่ตายเซลล์ก็มีสภาวะที่เป็นธรรมชาติเหมือนกันก็คือจะต้องมีวันที่จบสิ้นตามอายุที่มันควรจะมีอย่างเช่นคุณบอกว่าผิวหนังนะสามวันเนี่ยมันเปลี่ยนนั้นผิวหนังถ้าเราไม่ดูแลไม่ขัดมันออกไปเดซเซลล์มันก็จะยังอยู่แล้วเราก็จะมีวิธีการแต่ข้างในนี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเบรกหน้าท่านผู้ชมมาฟังนะคะว่าข้างในเนี่ยมันสำคัญจริงๆแล้วเราจะดูแลมันยังไงที่ทำให้เราจะมีสุขภาพที่ดีแล้วเราจะไม่ป่วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงสำคัญที่ท่านผู้ชมไม่ฟังไม่ได้นะคะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนจะต้องเกิด แล้วไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหนการเกิดแบบนี้ค่ะคือความเสื่อมเมื่อกี้คุณหมอบอกท่านผู้ชมใช่ไหมคะว่าถ้าเราเนี่ยจะให้ร่างกายเราเสื่อมช้าแต่ก็ยังเสื่อมนะคะคือมันจะเหมือนธรรมชาตินะคะเหมือนต้นไม้มันเสื่อมก็คือใบมันก็จะเหลืองแล้วมันก็จะร่วงไปเราเป็นมนุษย์เราเกิดธรรมชาติยังไงเราหนีไม่พ้นกับธรรมชาติแต่ว่าเราสามารถที่จะมีตัวช่วยได้แต่เดี๋ยวท่านผู้ชมมาฟังถึงความเสื่อมว่าถ้าเราเนี่ยไม่นอนหรือเรากินไม่เป็นเนี่ยอาการของความเสื่อมที่ร่างกายเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงคะ
ค่ะคุณยุเคยทราบไหมคะว่ามนุษย์เราเนี่ยต้องอายุเท่าไหร่
ไม่ทราบอะค่ะอายุไข
อายุขัยคนเราเนี่ยท่านผู้ชมเคยทราบไหมคะ
เขาบอกว่าผู้หญิงประมาณสักเจ็ดสิบห้าไหม
คะ
ผู้ผู้หญิงเจ็ดสิบห้าไหมคะ
เอ่อเหมือนกับหมูก็มีอายุของเขาปลาทุกอย่างก็ยังมีอายุของเขานะคะ
อ่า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  อ่าอ่าอ่ายุงยังยังมีเลยนะคะมดมดอ่า
มีอายุใช่ค่ะผีเสื้อก็มีอายุเอ่อเจ็ดวันอะไรนะคะมนุษย์เราเนี่ยจริงๆต้องอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ฮะ
คือ turn อยู่ค่ะก็ยังมีการ
อืม
turn อยู่ต้องอายุหนึ่งร้อยยี่สิบเราถึงจะเสียชีวิตนะคะ
อืม
ทั้งผู้หญิงผู้ชายอายุเท่ากัน
เหรอคะ
นะคะ
แล้วตัวนี้มันตายเร็วอะคะเพราะอะไรคะ
<laughs> เพราะว่าเราไปเปลี่ยนเราไม่ได้อยู่กับธรรมชาติไงคะเราย้ายไปอยู่ตั้งแต่การหายใจ
อืม ค่ะ
เรา เมื่อวันนี้ค่ะคุณยุกับเอาถอยนิดๆดีกว่าถอยสักแค่ สักหกสิบปีที่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมคะเมื่อห้าหกสิบปีที่แล้วคุณยุเคยได้ยินโรคมะเร็งไหมคะ
ไม่มีอะค่ะ
ไม่มีทำไมเดี๋ยวนี้คำว่ามะเร็ง
ค่ะ อันดับหนึ่ง
<laughs> ได้ยินหมด
ค่ะ
ฉะนั้นเรา เอ่อเราใช้ชีวิต
ค่ะ
กับการกินการอยู่การหายใจด้วยนะคะที่มันเปลี่ยนไปทำให้อายุเราเนี่ยสั้นลง
ค่ะ ก็คืออายุไขแทนที่ท่านผู้ชมคือเขาลิขิตมาแล้วคือเขาบอกมาแล้วว่าอย่างยุงกี่วันตายนะคะของมนุษย์เนี่ยท่านผู้ชมจำนะคะว่าคุณหมอบอกแล้วนะคะว่าท่านผู้ชมมีโอกาสอยู่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีวันนี้ท่านผู้ชมกลับมาดูตัวเองไหมคะว่าฉันเนี่ยเพิ่งจะห้าสิบทำไมฉันป่วยกระสอบกระแสฉันต้องไปหาหมอฉันต้องกินยาตลอดเกิดจากอะไรเคยกลับไปทบทวนไหมคะคุณหมอก็จะให้ข้อมูลท่านผู้ชมนะคะว่าเวลาที่เรามีอายุหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเรามีได้จริงๆแต่เราต้องมีขบวนการว่าเราทำยังไงล่ะเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยมันถึงจะมีอายุขัยเท่าที่มันควรจะต้องเป็นแต่วันนี้สิ่งแวดล้อมที่คุณหมอบอกนะคะว่าสิ่งแวดล้อมทั้งตัวเราเองด้วยนะคะที่ทำให้การเสื่อมในร่างกายเนี่ยมันเกิดขึ้นนะคะทีนี้คุณหมอคะเวลาเราจะสังเกตได้ยังไงคะว่า
ค่ะ
เราเนี่ยคนอายุหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ขณะนี้บางคนอายุสี่สิบแล้วมันดูแก่กว่าอายุ
<laughs> ค่ะ
อ่ามันเกิดจากอะไรคะ
ก็ ถ้าสังเกตเนี่ยวันนี้คุณยุมาที่อโรคยาสารบุญที่นี่นะคะที่นี่ก็จะท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงนกเสียงไม้เสียงน้ำเสียงอะไรพวกนี้ค่ะนี่คือธรรมชาติบำบัดเราต้องอยู่อย่างนี้แต่ถามว่าใครจะอยู่อย่างนี้ได้มั่ง
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ อ่ามันมันชีวิตติดแล้ว
ใช่ไหมคะหมอต้องหนีจากอเมริกานะคะอยู่ฮอลลีวูดอยู่อะไรมาวันนี้หนีกลับมาเมืองไทยเพราะว่าอยากจะอยู่
ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติจริง
อยู่อย่าง ค่ะแล้วก็อยู่ด้วยด้วยคุณภาพของชีวิต
ๆอ่า
นะคะอยากจะมีไม่ใช่ว่าอายุยืนแต่ว่าเจ็บป่วย
อืม
มันไม่มีความหมายจริงๆคนเราเนี่ยต้องเกิดแล้วแก่ก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วค่อยเจ็บแล้วค่อยตาย
อ๋อตอนนี้มันไม่ได้มันมันย้อนค่ะ
ตอนนี้มันไม่ใช่ค่ะ
มันเกิดแล้วมันเจ็บเลยค่ะ
แล้วก็ตายเลยใช่ไหมคะตอนนี้มันเป็นอย่างนี้กันนะคะภาวะโรคอะไรทั่วไปซึ่งถามว่าทุกคนจะย้อนจะใช้ชีวิตเหมือนที่หมออยู่ทุกวันเนี่ยที่นี่เราวัดแม้กระทั่งออกซิเจนในอากาศนะคะว่าอากาศเรามีออกซิเจนเท่าไหร่ตอนนี้เราคำนวณต้นไม้อะไรทุกอย่างแต่หมอรู้ว่าทุกคนทำไม่ได้นะคะฉะนั้นมันต้องมีมีอะไรที่ช่วยดูแลเราแต่คนหมอจะบอกกับคนไข้ตลอดนะคะว่าหมอที่ดีที่สุดในโลกคือตัวของคุณเอง
อ่าค่ะ ค่ะ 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 อืม
ถ้าคุณไม่ดูแลตัวเองคุณจะได้ยาดีอะไรที่สุดในโลกมามันไม่มีวัน
ค่ะ
นะคะ
ตอนนี้ถ้าเกิดเราเขาเขาอยากจะรู้เนี่ยสมมติเป็นคนดูคุณหมอฟังฟังคุณหมอแล้ว อยากจะทบทวนตัวเองค่ะว่าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มรู้สึกว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตผิด แล้วความเสื่อมเนี่ยมันเริ่มส่งผลให้เรา อะไรที่เป็นตัวบอกอะค่ะว่าอันนี้ไม่ได้ละ คุณต้องทบทวนใหม่ละ ว่ามันต้องมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเริ่มเตือนคุณแล้วว่าอวัยวะข้างในคุณเนี่ยมันต้องต้องต้องการการดูแลละ
ค่ะเอาง่ายๆเลยนะคะเอาเล็กๆน้อยๆง่ายๆคือหนึ่งคนเราเนี่ยต้องขับถ่ายวันละสองครั้ง
ค่ะ อ่า
เช้าตื่นมาปุ๊บต้องขับถ่ายดีนะคะก่อนนอนต้องขับถ่าย
อืม
ค่ะสองก็คือว่าเคยปวดหัวไหม
อ่า
ถามว่า
ปวดทุกคนปวดทุกคนไง
ถ้า จริงเหรอคะ
ท่านผู้ชมนั่งอยู่เนี่ยมีคนไหนไม่เคยปวดหัวบ้างอ่าบางคนปวดทุกวัน
เมื่อก่อนหมอนี่ปวดตลอดเลยนะคะ
อ่า
เดี๋ยวนี้ไม่เคยปวดหัวเลย
อ๋อค่ะ
นะคะ แล้วก็คุณนอนหลับไหม ถึงเวลาปุ๊บคุณต้องหลับ
อ่า
หลับสนิท
ค่ะ
หลับสบาย
อ่า
กลางคืนลุกขึ้นมาฉี่ไหม
อ่า
ถ้ากลางคืนลุกขึ้นมาฉี่แสดงว่าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับ
ไต
ไตนะคะ
อ่า
คนไข้หมอนี่บางคนลุกขึ้นมาฉี่ตั้งสิบกว่าครั้งนะคะน่าสงสารมาก
อ่ามีมีมีเยอะค่ะที่ที่
คือพอลุกขึ้นมาฉี่เนี่ยต้องยอมรับว่าการนอนหลับต่อเนื่องมันไม่มี
แล้วถ้ามันส่งผลยังไงถ้ามันหลับไม่ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องไม่ดีการพักผ่อนร่างกายก็จะไม่ดี
อ่าแล้วถ้าพักผ่อนไม่ดีมันเกิดอะไรขึ้นคะ
นะคะ ก็ ก็จะทำให้เราเจ็บป่วยง่าย เป็นโรคง่าย ในเปรียบเทียบเหมือนกันนะคะ
อืม
วันนี้แม่ของหมอเนี่ยอายุหกสิบแปดยังเต้นอยู่เลย เห็นไหมคะ
อ่า
นะคะนั่นจริงๆแล้วการเป็นหมอของหมอนี่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราเริ่มจากคนที่ดูแล รักที่สุดก็คือคุณแม่
ค่ะ
เพราะคุณแม่เนี่ยทานยาเคมีทานอะไรมาเยอะ สามสี่สิบ ปี ทานยานอนหลับเมื่อกี้ที่เล่าให้คุณยุฟังอะค่ะ
ค่ะ
ทานยานอนหลับมา สามสิบ ปีแล้วนะคะ
โอ้โห
ทานยาฮอร์โมนตั้งแต่ท่านเริ่มเข้าเป็น pre menopause เป็นวัย ก่อนวัยทอง
หมอก็จ่ายยามาหมด
ค่ะก็ทานยาเคมีมาตลอดจนคุณแม่เริ่มป่วย
เป็นเคมีหมด ค่ะ ค่ะ
นะเริ่มเริ่มป่วยแต่ก็ยังวนอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
นะพอเราไปอเมริกาเราถึงได้ไปเริ่มเรียน
ค่ะ
เริ่มเรียนที่จะต้องทำให้คุณแม่จะทำยังไงให้คุณแม่เนี่ยหยุดยาเคมีแล้วต้องสุขภาพดีด้วย
อืม
นะคะก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้มีความรู้
เป็นแรงบันดาลใจต้องบอก
ใช่ค่ะเป็นแรงบันดาลใจต้องบอกก่อนว่าเป็นหมอนี่มาจากแรงบันดาลใจที่อยากจะรักษาคุณแม่ก่อน
ค่ะ อ่า โดยที่ไม่ใช้เคมีท่านผู้ชมจำนะคะว่า
ใช่ค่ะต้องเลิกด้วยนะคะ
อ่า
คือที่เขาใช้แบบเรื้อรังมาเนี่ย
ต้องหยุดด้วย
ต้องหยุดค่ะ
นะคะสถานีเรานะคะมีความคิดเห็นเหมือนคุณหมอแก้มหอมอะค่ะว่าเราจะต้องรณรงค์ให้คนไทยไม่ใช้เคมีในการดูแลสุขภาพหรือในการแก้ปัญหาเรื่องโรคโดยเด็ดขาดเพราะนั่นหมายถึงมันจะส่งผลต่ออวัยวะอื่นๆเพราะว่าท่านผู้ชมจำได้ไหมคะว่าสมัยก่อนนะคะบอกว่าเรากินอาหารเนี่ยเป็นยาเรากินผักเรากินมะระเรากินทุกอย่างเนี่ยเพื่อไปเป็นยาแต่วันนี้เรากลับเอาเคมีเนี่ยกลับไปใส่ในร่างกายแล้วเคมีกับเซลล์เราเนี่ยมันรับกันไม่ได้นะคะมันจะส่งผลต่างๆกับร่างกายแต่เมื่อกี้ที่คุณหมอบอกค่ะท่านผู้ชมคะ แรงบันดาลใจที่ที่จะดูแลคุณแม่ให้มีสุขภาพที่ดี
ค่ะ
ถึงทำกลับมาดูแลว่าเอ๊ะถ้าเกิดร่างกายมันเกิดความเสื่อมมันมีธรรมชาติอะไรบ้างล่ะคะที่มันสามารถช่วยให้ร่างกายเนี่ยมันยืดความไม่ความเสื่อมให้มันยาวไปเพื่อทำให้เราเนี่ยมีอายุได้ร้อยยี่สิบปีคุณหมอถึงเริ่มใช้นะคะและอย่างที่คุณยุถามเมื่อกี้ว่าอะไรที่เป็นอาการสี่อย่างท่านผู้ชมจดเลยนะ เอากระดาษขึ้นมาจดอันนี้เลย
อันนี้แบบง่ายๆมากนะคะเอาเล็กๆน้อยๆ
อ่า หนึ่ง ถ่ายสองครั้งหรือเปล่าคุณยุน่ะไม่ได้ถ่ายเพราะว่าทำงานยุ่งตอนเย็นไม่ได้ถ่ายแน่ๆสองคืออะไรคะสองปวดหัวไหมอ่าท่านผู้ชมปวดหัวไหม
เอ่อปวดหัวค่ะมีการปวดหัวไหมคะ
อ่าเดี๋ยวจะมีคำถามนะสาม
เอ่อ นอนหลับ
อ่านอนหลับสนิทไหม
ถึงเวลานอนหลับต้องหลับค่ะ
สี่ฉี่หรือเปล่าฉี่ลุกขึ้นมากลางคืนแล้วขึ้นมาฉี่กี่ครั้งไปสำรวจมีมีข้อห้ามไหมคะ
มีเอ่อมีอีกเยอะมากค่ะเดี๋ยว
อ่า
<laughs> เดี๋ยวเอาเบรกหน้าแล้วกันค่ะ
นะคะสี่ข้อนี้ท่านผู้ชมเอากระดาษมาจดนะคะเพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้ checklist ว่าเราเนี่ยยังสุขภาพดีหรือถึงเวลาที่ต้องมีตัวช่วยในการดูแลให้เราสุขภาพดีเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาดูกันต่อนะคะแล้วจะมีคำเฉลยค่ะ ท่านผู้ชมคะมา checklist ด้วยกันนะคะว่าถ้าท่านผู้ชมมีอาการที่เป็นแบบสิบข้อเนี่ยค่ะแสดงว่าท่านผู้ชมเริ่มมีความเสื่อมข้อที่หนึ่ง คุณหมอบอกว่าต้องถ่ายสองครั้ง
ใช่ค่ะ ต้องถ่ายสองครั้งคนเรานะคะ ต้องทานอาหารก่อนนอนเนี่ยห้ามทานอาหารก่อนนอนสี่ชั่วโมง
ค่ะ
เพราะหลังทานอาหารแล้วร่างกายจะต้องย่อย ไม่ใช่กินแล้วไปนอนเลยนะคะพอนอนปุ๊บการย่อยก็จะไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
อีกหน่อยเนี่ยระบบการขับถ่ายระบายอะไรของเราก็จะไม่ดีหมดเสียหมด
ค่ะ ค่ะ
นั่นหมายความว่าคุณจะต้องทานข้าวก่อนหกโมงเย็น ถ้าคุณจะนอนสิบโมง
ค่ะ
ถ้าคุณจะนอนเที่ยงคืน
ค่ะ
คุณต้องห้ามทานข้าวหลังแปดโมงหรือว่าสองทุ่ม
ค่ะ
ถามว่าใครทำได้มั่งคะ
ค่ะ แล้วก็ข้อที่สองนะคะท่านผู้ชมคะคือปวดหัวไหม
ปวดหัวค่ะ
อ่า
คนเราต้องไม่ปวดหัว เพราะการปวดหัวนั้นเป็นการบ่งบอกการ
อ่า
reflex การตอบสนองของร่างกาย ที่บ่งบอกว่าคุณมีอะไรที่มันผิดปกตินะคะไม่ว่าจะเป็นความเครียดหรือว่าการที่เส้นประสาท
ค่ะ ถึงมีอาการปวดหัว ค่ะ
การที่คุณมีไขมันในเส้นเลือดความดันเบาหวาน
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำให้เลือดนั้นมันหนืดมันเหนียว หรือการคลอกหรือว่าการ
ค่ะ
เส้นเลือดตีบในสมองพวกนั้นมีปัญหาจะปวดหัวมากค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็นอนไม่หลับไหม
ใช่ค่ะ คนเราต้องนอนหลับนะคะ เพราะร่างกายใช้มาทั้งวันเหนื่อย ฉะนั้นร่างกายโดยปกติเนี่ยทุกอย่างก็จะต้องต้องการพักผ่อน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
แล้วก็ข้อนี้ค่ะท่านผู้ชมเป็นเยอะเลยฉี่เกินหนึ่งครั้งหรือเปล่า
ค่ะ นั่นคือเมื่อคุณมีปัญหาเรื่องฉี่นั้นเอ่อเป็นการบ่งบอกง่ายๆนะคะของการทำงานของไตนะคะ
ค่ะ
การสังเกตการฉี่ทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าฉี่ฉี่เราเนี่ยขาวเกินไปก็ไม่ได้นะคะ แสดงว่าน้ำนั้นไม่ผ่านไตเลย
ค่ะ
ฉี่จะต้องเหลืองอ่อนๆนะคะ
อืม
เหลืองเข้มเกินไปก็แสดงว่าไตทำงานหนักของเสียพวกยูเรียอะไรต่างๆออกมาเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นการฉี่นั้นเป็นการบ่งบอกภายในร่างกาย
แล้วผู้ชายที่ปกติต้องฉี่พุ่งแล้วฉี่ไม่พุ่งอะคะเขาคุยกันเนี่ย
อ่าค่ะ ก็จะมีเกี่ยวกับ ผู้ชายเนี่ยคือท่อ ท่อปัสสาวะของผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
เขาจะเสียเปรียบเราของผู้หญิงเนี่ยจะจะไม่ถูกหนีบของผู้ชายจะถูกหนีบด้วยต่อมลูกหมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นผู้ชายเนี่ยจะมีอาการฉี่ขัดหรืออะไรพวกเนี้ยจะเป็นมากได้มากกว่าผู้หญิง เพราะเขาถูกบีบด้วยต่อมลูกหมาก
แล้วถ้าเขาฉี่บทถ้าไม่พุ่งนี่แสดงว่ามีปัญหา
ใช่ค่ะ
ต้องรู้แล้วว่าตัวเองมีปัญหาค่ะ
ต้องพุ่งค่ะ คนอายุแปดสิบเก้าสิบเขายังพุ่ง ถ้าคุณอายุร้อยปีแล้วยังไม่พุ่งแสดงว่า
อืม ปิ๊ง
แสดงว่ามีปัญหาค่ะ
ค่ะแล้วก็อาการที่มีปวดท้องไหมท้องอืดไหมปวดแข้งปวดขาเดินดังก๊อกแก๊กไหม
ค่ะ
อ่า
เรื่องของการปวดท้องเรื่องของระบบการย่อยกระเพาะอาหารนี่จริงๆต้องบอกก่อนว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์กินพืชต้องจำไว้นะคะเพราะว่าเขี้ยวเราเนี่ยถ้าเป็นสัตว์กินเนื้อมันจะต้องแหลมเหมือนสิงโตเหมือนเสือ
ค่ะ ค่ะ อื
แต่ว่าทุกวันเนี่ยเราทานเนื้อสัตว์เขาบอกอ้าวแล้วเนื้อปลาก็เป็นเนื้อสัตว์ไม่เนื้อปลาถ้าเรานึ่งนะคะสังเกตว่าเอาลิ้นกดแค่เนื้อปลาเนื้อปลาจะย่อยแล้วทำไมเขาถึงว่าทานปลาได้
ม อืม อืม
ไม่เป็นไรแต่ทุกวันเนี่ยเรากินหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรทั้งนั้นไม่ใช่อาหารของมนุษย์นะคะแต่เราทานกัน
ค่ะ อืม
ฉะนั้นคุณจะต้องเคี้ยวให้มันแหลกละเอียดที่สุดเพื่อให้ร่างกายเนี่ย
ย่อยได้
ย่อยได้ทำงานน้อยอะค่ะ
อืม ค่ะแล้วการปวดแข้งปวดขานี่เกิดจากความเสื่อมอะไรคะ
ใช่ค่ะอายุเยอะขึ้นไปไงคะร่างกายก็เอ่อมัน
ค่ะ ข้อ
ข้อก็จะเสื่อมนะคะรวมทั้งเราทานอาหารที่มีพิวรีนมี uric acid ก็จะเป็นโรคเกาต์นะคะข้อก็จะเสื่อมเพราะว่าเยื่อหุ้มไขข้อก็จะลดน้อยลงเมื่อเราอายุเยอะขึ้นรวมทั้งน้ำนะคะน้ำหล่อเลี้ยงกระดูกไขข้ออายุเยอะขึ้นก็จะหายไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แล้วก็ผิวนะคะ
ผิวค่ะผิวนี่จะเป็นตัวบ่งบอกนะคะผู้หญิงหลายคนที่แต่งหน้าทาแป้งทาอะไรก็ไม่ติดคุณมีปัญหาเรื่องผิวเหมือนกันแล้วก็การขับพิษของระบบเลือดเนี่ยจะเวลาเขาหาวิธีวิธีทางออกเนี่ยผิวจะเป็นอีกทางหนึ่งที่พิษจะขับออก
แล้วก็ตาล่ะคะ
ตาธรรมดาค่ะก็ใช้ตากัน
ทำไมตาถึงมองไม่เห็น ค่ะ
มากมายก่ายกองไม่ยอมนอนหลับ
อืมอันนี้ก็เป็นตาเสื่อมตาฟางนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็อันหนึ่งที่ท่านผู้ชมต้องเป็นทุกคนเลยคุณยุคุณยุคิดว่า checklist ข้อนี้ทุกคนต้องมีหมดเลยคือขี้ลืม
ใช่ขี้ลืมอายุเยอะขึ้นทำไมเด็กๆไม่เห็นลืมเลยล่ะ
อืม
ใช้ให้ไปทำอะไรก็เขาก็ไปทำได้ใช่ไหมคะพอเราอายุเยอะขึ้น
ค่ะ ความเสื่อม
ขับรถนะฮะขับรถไปแต่ไม่ต้องขับรถเอาในบ้านเนี่ยค่ะลุกจากห้องจะไปหยิบอะไรอีกอย่างหนึ่งเอ๊ะมันจะไปเอาอะไรนะอ่าต้องเดินกลับไปที่ห้องใหม่ต้องเดินย้อนกลับไปจุดที่ตรงตัวเองคิดใหม่ว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่เรากำลังจะไปทำอะไรค่ะ
ค่ะ แล้วก็ ข้อสุดท้ายเนี่ยค่ะผมร่วงและผมหงอกเนี่ยค่ะมันบ่งบอกถึงความเสื่อม
ใช่ค่ะก็บ่งบอกถ้าอายุน้อยๆผมร่วงนั้นก็จะมีหลายอย่างเกิดจากความเครียดเป็นส่วนหลัก
ค่ะ
เคยมีคนไข้อายุแค่สิบสามปีผมร่วงมาเป็นจุกๆเพราะว่าเครียดเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยทะเลาะกัน
ค่ะ
พ่อแม่จะเลิกกันนะคะเด็กที่เรียนเก่งสามกว่าสี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ผมนี่เอามือจับปุ๊บนี่นะคะคุณยุร่วงออกมาติดผมอย่างนี้เลยอายุแค่สิบสามเท่านั้นเองฉะนั้นความเครียดเป็นส่วนสำคัญการทานอาหารการทานผงชูรสเยอะๆนะคะอาหารปรุงแต่งสารเคมีเยอะๆจะทำให้ผมร่วงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ อืม แล้วผมไม่ควรร่วงวันไม่เกินเท่าไหร่คะ
การ ไม่เกินหนึ่งร้อยเส้นค่ะ
ค่ะ
แต่เราเราไม่อยากให้ถึงร้อยนะคะเราอยากจะให้มันอยู่สักห้าสิบนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเกณฑ์ที่ปกติดีมากเลย
ค่ะ
แล้วก็พออีกอย่างหนึ่งคือ chemical ต่างๆคนที่ทานยาเคมีเห็นไหมคะอย่างเช่นคนที่ไปให้คีโมสังเกตผมร่วงหมดเลยนะคะคนที่กินยาไทรอยด์ผมจะร่วงฉะนั้น chemical อะไรต่างๆก็จะมีผลกระทบการที่ผมร่วงเราก็ควรจะหันกลับมาดูแลตัวเองว่าร่างกายเราต้องมีอะไรผิดปกติอะค่ะ
รู้เลย อืม
เป็นไงบ้างคะ
อืม อร่อยมาก
ค่ะต้องอร่อยเพราะว่าคนต่างชาตินะคะถ้ารสชาติไม่ดีนี่คนต่างชาติจะไม่ดื่มเพราะว่าจะไม่เก่งเหมือนคนไทยที่เราคุ้นเคยกับการดื่มยาต้มยาน้ำมา
ค่ะ ค่ะ
แต่ต่างชาตินี่ถ้ารสชาติไม่ดีนี่เขาไม่เอาเลยนะคะเขาส่งคืนเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันยุ่งยากในการค้นหาสมุนไพรไหมคะ
ยุ่งค่ะเพราะอย่างที่บอกว่าเริ่มแรกนี่หมอใช้
ค่ะ
basic หรือว่า base สมุนไพรของอเมริกาล้วนๆนะคะแต่ว่าเราก็คือเราเป็นคนไทยอะค่ะคุณยุเราก็ยังมีมี
ค่ะ
background ความหลังมีความรู้แล้วก็มีความคุ้นเคยในการใช้สมุนไพรไทยมาบ้างก็เลยพยายามที่จะดึงสมุนไพรไทยเนี่ยให้เข้าไปอยู่ในยาด้วยนะคะก็โดยเฉพาะแบรนด์เนี่ยหมอนี่จะนึกถึงเมืองไทยตลอดเลยค่ะก็ใช้คำว่า Golden Herb Thailand นะคะคือต้องมีคำว่า
อืม
Thailand Thailand เพื่อว่าตอกย้ำก็เริ่มจะดึงสมุนไพรไทยอย่างบางตัวเช่นที่เราโด่งดังเช่นกระชายดำใช่ไหมคะบ้านเราเนี่ยเมื่อนึกถึงสมุนไพรที่เป็นเป็น
ค่ะค่ะ
energy เป็นเกี่ยวกับพวกให้พลังให้ให้ power เราอย่างเงี้ยค่ะก็จะดึงดึงเข้าไปที่ที่เป็นสมุนไพรไทยก็นำเข้าสมุนไพรไทยนะคะไปที่อเมริกา
อืม
นะคะเพื่อจะไปไปไปเคี่ยวไปกลั่นที่อเมริกา
ค่ะ
ก็ดึงผสมกันไปผสมกันมาเนี่ย <laughs> ก็จนได้ทั้งหมดเนี่ยจน settle สูตรนะคะก็เป็นหกสิบเก้าชนิดนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นกลุ่มที่เราต้องตอกย้ำว่าการใช้สมุนไพรหนึ่งชนิดเนี่ยไม่ใช่ว่า คุณยุจะเอาทั้งต้นไปใช้เพราะว่าต้นนะคะดอกกิ่งใบรากทุกอย่างมีความสำคัญการนำมาใช้ที่แตกต่างกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบว่าบางคนที่รู้นะคะหรือคนที่ไม่รู้การปรุงยาถึงแตกต่างกันเพราะคุณต้องรู้ว่าคุณใช้ส่วนไหนของสมุนไพรเพื่อจะมาปรุงยา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่เพื่อที่จะให้มันมีประสิทธิภาพหวังผลอะไร
ค่ะ
อย่าง formula เนี่ยที่หมอทำมาเนี่ยหมอหวังผลเรื่องพลังเรื่อง energy เรื่องการเสริมสร้างภูมิต้านทานร่างกาย
อืม อืม
ให้เรามีแรงให้เราเจ็บป่วยยากให้เรา
ไม่เสื่อม
ไม่เสื่อม
ค่ะ
ให้ฟื้นฟูแรงเราขึ้นมา
อืม
เอาอย่างง่ายๆเช่นคุณคุณยุขับรถนะขับรถขับรถเวลาลงจากรถเนี่ยมันปวดมันเมื่อยมันเหนื่อยทุกคนก็จะพยายามหาอะไรที่จะดื่มเข้าไปใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่า บางอย่างเนี่ยมันมันมากไม่ได้นะคะที่ที่เราทราบกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
บางอย่างถ้ามันดื่มเกินไปก็จะทำลายตับทำลายไตอะไรฉะนั้นหมอเลยต้องหาอะไรที่เวลาเหนื่อยเวลาหมดแรงเนี่ย เราต้องดื่มเข้าไปแล้วเราได้คืนทันทีโดยที่ต้องไม่ทิ้งสารพิษไว้ในร่างกายนี่คือสิ่งสำคัญที่สุด
อืม ค่ะ
ของการที่เรียนเป็นหมอเพื่อปรุงยา
ค่ะ
นะคะก็ตัวนี้จริงๆแล้วที่คุณยุทานเนี่ยเมื่อกี้ลืมบอกไปถ้าคุณยุอมไว้นิดนึงเนี่ย
อืม
จะมีต่อมใต้ลิ้นนะคะ
ค่ะ
ที่จะช่วยดูดซึมเข้าไป
อืม
อมไว้สัก เอ่อโฮสักเอ่อ
นาทีนึง
ยี่ ไม่ถึงนาทีก็ได้สักสามสิบวินาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
มันจะดูดซึมเข้าไปใต้ลิ้นเนี่ยค่ะอ่าฮะ
มันจะเข้าไปถึงเซลล์ได้ง่าย
ใช่ค่ะ มันจะดูดซึมได้เยอะขึ้น
อ๋อ
อันนี้เวลาเราดื่ม
เหมือนทานไวน์เลยค่ะ
<laughs> ค่ะเวลาดื่มเข้าไปนี่ก็จะลงไปที่กระเพาะลำไส้นะคะ
อืม
แต่เขาไกรลาดเนี่ยจะแตกต่างจากสมุนไพรชนิดอื่น
ค่ะ ค่ะ
ที่ว่าจริงๆแล้วเราบอกว่า สี่สิบห้า วัน ถ้าใน formula นี้ สี่สิบห้า วันหมายว่า long term หมายถึงการแข็งแรงของร่างกาย
ค่ะ
รวมทั้ง ฮอร์โมนนะคะฮอร์โมนทั้งหมดของร่างกาย
อืม
โดยเฉพาะฮอร์โมนทางเพศนะคะอันนั้นเป็นส่วนที่สำคัญ
อืม
เราไม่ได้บอกเกี่ยวกับเรื่องว่าเป็นยาปลุกเซ็กหรือว่ายาเนี่ย
ค่ะ ทั้งหญิงและชาย
ทั้งหญิงและชายค่ะ formula นี้ทำมาทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
ค่ะค่ะ ค่ะใช้ขวดเดียวได้เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้อย่างเจ็ดวันเนี่ยเราจะรู้ตัวว่าเรากระฉับกระเฉงเราจะมีแรงขึ้นจากเดินขึ้นชั้นสองเหนื่อยเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้เดินแล้วไม่เหนื่อย
อืม อืมอืมอืม
อันนี้คือการที่เรามี energy ขึ้นเหมือนการ recharge แบตเตอรี่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รถไม่มีแบตเตอรี่ก็วิ่งไม่ได้นะคะคนเหมือนกันถ้าไม่มี
อืม
power ไม่มีอะไร
ค่ะ
you ไม่ต้องพูดเรื่องป่วยป่วยนอนแห้งสนิทก็เพราะอะไร
ค่ะ
you ไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นมาเดิน
ค่ะ อืม
คนไม่ทานข้าวทำไมไม่มีแรง
ค่ะ
ฉะนั้นอย่าไปคิดแต่ว่าการที่มีแรงหรือว่าการที่ได้พลังได้ power ได้ power ได้ energy จากเขาไกรลาสนั้นจะไปคิดแต่เรื่องเพศเรื่องเพศนั้นเป็นผลพลอยได้
อ่า พลอยได้อ่า
คืออารมณ์ดี
ค่ะ
แรงดี
ค่ะ
นะคะมีฮอร์โมนที่ดี
ค่ะ
คุณก็มีความสุขของครอบครัวที่ดีอะค่ะ
ค่ะโอ้ท่านผู้ชมคงทราบถึงแนวทางหรือว่าต้องบอกว่าเป็นปรัชญาเป็นแรงบันดาลใจที่หมอไทยคนหนึ่งค่ะที่มีความมุ่งมั่นที่อยากจะปรุงยาขึ้นมาเพื่อจะรักษาคนให้หายจากโรคที่เขาทุกข์ทรมานมันเป็นบุญที่คุณยุคิดว่าคุณหมอมีความรู้สึกเหมือนคุณยุค่ะว่าเวลาคุณยุทำรายการภารกิจเนี่ยเวลาเราเห็นคนไข้หายจากมะเร็งเรามีความสุขคุณหมอก็เหมือนกันถ้าคนไข้มาหาแล้วมันหายอ่ะมันไม่ใช่เงินนะคะมันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่านี่แหละนี่แหละวิชาชีพเรานี่แหละความสามารถเราที่เราอยากให้คนไข้หายเหมือนกันค่ะวันนี้คุณหมออยากทำให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยที่มีความเสื่อมเหมือนที่คุณยุบอกว่าท่านผู้ชมติ๊กสิบข้อแล้วใช่ไหมคะว่าท่านผู้ชมมีอาการที่เป็นสิบข้อนั้นนั่นแหละคือสภาวะของความเสื่อมของร่างกายท่านผู้ชมเริ่มเกิด แล้วตัวช่วยวันนี้ค่ะที่คุณหมอปรุงมาตั้งใจปรุงมาเพื่อคนอเมริกาเขาได้ใช้ไปแล้วค่ะวันนี้เพื่อคนไทยที่จะ ยืดอายุนะคะคุณหมอเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่ามันเหมือนยางยืดนะคุณหมอเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยอืม
คือจะเปรียบเทียบ จริงๆสูตรนี้ที่บอกอะค่ะปรุงให้ตัวเองทานก่อนเพราะช่วงที่เรียนเนี่ยเราเราทำตัวไม่ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือเราทำงานจนถึงเที่ยงคืนแล้วก็ช่วงเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าเนี่ยเราจะอ่านหนังสือ
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่าเรียนด้วยทำงานด้วยค่ะแล้วก็จะนอนหกโมงจนถึงแล้วก็ตื่นสิบโมงเช้าซึ่งเป็นการใช้ชีวิตที่ผิดนะคะแต่ว่าเราเราก็คิดว่าเราต้องทำ
ค่ะ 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 ค่ะ
ฉะนั้นเวลามันเหนื่อยอะค่ะคุณยุเราก็อยากจะได้อะไรแบบเหนื่อยมันหมดแรงอะ
ค่ะ
เราก็อยากได้อะไรดื่มแล้วจะดื่มอะไรอะคะ
เออ
ถ้าไม่ดื่มอะไรก็จะไปหาอะไรกินง่ายๆใช่ไหม
เราเป็นนักปรุงยาเราก็เลยคิดว่าฉันจะต้องแก้ปัญหาฉันก่อนก็เลยไปปรุงยาสูตรนี้ขึ้นมา
<laughs> ใช่ เราก็ ใช่ค่ะเราก็เอาตำราที่เราเรียนคือช่วงช่วงที่เรียน
อ่า
Master Herbalist นั่นเรียนสี่ปีเนี่ยตัวที่ทำ
ค่ะ
thesis ตัวจบเนี่ยหมอทำเรื่องของ Cordyceps นะคะเมืองไทยก็
ค่ะ
ถั่งเช่าใช่ไหมคะเมืองไทยถั่งเช่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็หมอก็ใช้ มีสมุนไพรหลายตัวอย่างกลุ่มของฮอร์โมนนะคะที่อเมริกาเนี่ยเขาจะใช้กลุ่มของ
ค่ะ
เมกานะคะ maca root หรือว่ากลุ่มของ
ค่ะ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็น black cohosh นะคะที่เราใช้กัน
อืม ค่ะ
ซึ่งก็จะเอาความรู้ที่เราเรียนตรงนั้นนะคะที่จะมาทำเป็นกลุ่มของ
ค่ะ
energy ได้
ค่ะ
เพราะว่าตัวเองต้องหาอะไรกินเวลามันเหนื่อยมันหมดแรงอะต้องการได้ช็อตเข้าไปในปากไม่ต้องการจะไปซื้อ
ค่ะ ค่ะ
energy drink อะไรที่ที่เขาขายกัน
ค่ะ
ก็ก็เลยได้เอาสูตรพวกนี้ค่ะมาผสมผสานกัน
อืม
นะคะครั้งครั้งแรกสุดเนี่ยมีไม่ถึงนะคะหกสิบเก้า
อ
ครั้งแรกืสุดที่เริ่มปรุงเนี่ยมีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าชนิด
ม อ๋อที่คุณหมอเขียนว่าเขาไกรราชบวกหกสิบเก้าก็คือสมุนไพรจำนวนหกสิบเก้าตัว
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
อยู่ในขวดเนี้ยเป็นการปรุงยาเพื่อตัวเองนะคะท่านผู้ชมต้องคิดว่าคนที่คิดยาเนี่ยแล้วทำเพื่อตัวเองเนี่ยต้องคิดสิ่งที่ดีที่สุด
ใช่ค่ะ อ่าฮะ
เพราะเรากินเอง
ใช่ค่ะเพราะปรุงทานเองค่ะใช่
เราไม่ได้ขายอ่าเราปรุงทานเองพอทานเองดีแล้วถึงอยากจะเผยแพร่นี้แหละให้กับคนอื่นว่าฉันน่ะปรุงยาสูตรนี้มามันทานแล้วฉันหายในสิ่งที่ฉันเหนื่อยง่ายฉันเสื่อมง่ายฉันทานแล้วฉันดีก็เลยเกิดมาเป็น
ค่ะ อ่าฮะ
Product
ใช่ค่ะ
เขาไกรราชบวกหกสิบเก้าท่านผู้ชมจำนะคะว่าเขาไกรราชบวกหกสิบเก้าเนี่ยมันจะช่วยในสิ่งที่คุณหมอบอกเลยนะคะว่า
อ่าฮะ
ทำงานหนักอ่านหนังสือนอนดึกเรารู้สึกว่าร่างกายล้าและ
ค่ะ มันล้าใช่ค่ะ
มันเสื่อมและเราถึงทำสูตรนี้และนี่แหละค่ะท่านผู้ชมกำลังจะได้ทานยาที่ถูกปรุงจากหมอที่มีความสามารถที่สุดคนหนึ่งของโลกแล้วนำยาปรุงนั่นแหละค่ะส่งต่อถึงบ้านท่านผู้ชมแล้วท่านผู้ชมจะไม่ทานเหรอคะ
อือฮึ